รอเวลารอกาแฟขึ้นนะครับ โอ้ กาแฟมาแล้ว โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้เราจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ส่วนของฝั่งดริป แล้วก็เรามาดูบรรยากาศที่พักเราเมื่อคืนครับ สวยงามครับ นี่คือที่พักเราเมื่อคืนนะครับ ที่ศศช.บ้านช่องแป๊ะนะครับ โอเค เราโดนหมอกล้อมไว้หมดครับ สมาชิก
สวัสดีตอนเช้า
โอ้ เราเจอท่านประธานด้วยครับ <laughs> โอ้ ท่านประธานสวัสดี โอเค กาแฟกำลังมาครับ รอสักครู่นะครับ เช้านี้กาแฟสวยงามครับ ครีมาจัดเต็ม โอเค มุมชงกาแฟของเรา โอเค ฝั่งดริปนะครับ บูมกาแฟกันครับ 5 วินะครับ พอผ่านไป 30 วินะครับ ก็มาน้ำหนึ่งกันได้เลย สวยงามยามเช้าครับ โอเค งานสุดท้ายกันนะครับ เรียบร้อยครับ กาแฟดริปยามเช้า กาแฟลองเลยดริปกับโมกาพอตเคนยานะครับ เช้านี้ อากาศสุดยอด แล้วก็วันนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับที่นี่ เพราะฉะนั้นอาจเป็นไปได้ว่าผมอาจจะยังไม่ได้อัปโหลดคลิปนี้นะครับ อาจจะอัปโหลดประมาณพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับ หลังจากที่เรามีสัญญาณแล้ว โอเคครับ หัวกลมชงกาแฟครับ ชงกาแฟนอกสถานที่ณ บ้านช่องแป๊ะ จังหวัดตาก อุ้มผาง หัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ